ชาวประจวบคีรีขันธ์ร่วมถวายน้ำสรงพระบรมศพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ วันที่ 26 ตุลาคม 2568 นายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มอบหมายให้นายปรีดาสุขใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นำหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมถวายน้ำสรงพระบรมศพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่บริเวณห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังใหม่ ภายหลังจากที่กระทรวงมหาดไทยได้แจ้งให้ทุกจังหวัดจัดสถานที่ให้ประชาชนได้ร่วมถวายน้ำสรงพระบรมศพ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ซึ่งทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้มีการจัดโต๊ะและเก้าอี้สำหรับลงนามแสดงความอาลัย พร้อมตกแต่งอาคารสถานที่ด้วยผ้าขาวดำด้วยความสมพระเกียรติ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์และเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน พร้อมด้วยปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่พยาบาลและส่วนงานที่เกี่ยวข้อง คอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาร่วมถวายน้ำสรงพระบรมศพ โดยบรรยากาศในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าได้มีประชาชนและข้าราชการแต่งกายด้วยชุดขาวดำและชุดสุภาพตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด ทยอยเดินทางมาร่วมถวายน้ำสรงพระบรมศพ และร่วมลงนามแสดงความอาลัยกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากที่ศาลากลางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้ว ประชาชนยังสามารถเดินทางมาร่วมถวายน้ำสรงพระบรมศพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ที่ทำการที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา โดยการแต่งกายขอความร่วมมือประชาชนทั่วไป ขอให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกข์ และที่อำเภอหัวหินเมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ภายในศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายประสูติหอมบันเทิงนายอำเภอหัวหิน พร้อมด้วยนายทัปกรณ์สุววัชรานนท์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหัวหิน นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีนครหัวหิน นำหัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยหน่วยงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า เข้าร่วมพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พิธีดังกล่าวเป็นไปอย่างสมพระเกียรติท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าอาลัย ในการนี้คณะข้าราชการและประชาชนต่างทยอยเข้าถวายน้ำสรงพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ตามลำดับ ด้วยความเคารพและสำรวมในพระราชพิธี ทุกคนต่างแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยมาอย่างยาวนาน ตลอดรัชสมัยที่ทรงดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ทรงอุทิศพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎรในทุกภูมิภาคของประเทศ โดยประชาชนสามารถเข้าร่วมถวายน้ำสรงพระบรมศพได้ เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หรือสถานที่ที่จังหวัดและอำเภอกำหนดทั่วประเทศจัด เพื่อร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง